แล้วก็สวัสดีพี่น้องปองไปทางบ้านเฮาทุกๆคนนะครับลองเข้ามาเบิ่งนำกันเด้อรัฐบาลไทยเพราะว่ามันพลาดนะครับหวยอาจารย์พลาดไปสองงวดแต่ว่านะใครติดตามอาจารย์ที่ไลฟ์สดนะมันมาเข้าเลขฝัน นะครับที่อาจารย์บอกว่าลูกชายจะให้โชคเนาะเด็กก็โชว์ทะเบียนรถนะครับ เจ็ดสองหกสองนะทะเบียนรถของอาจารย์มันก็เข้านะครับมันก็ก็มั่นใจในในสูตรของตัวเองถ้ามันออกเจ็ดหนึ่งก็ถือว่าได้ได้เยอะมันไปออกเป็นเจ็ดสองเนาะนะมันก็จะเป็นทะเบียนรถถ้าใครนะมันก็มันก็เข้าแต่ว่าตัวเองได้ <laughs> นะครับแต่สมาชิกบางคนก็ได้นะแต่บางชิกส่วนมากเขาก็จะดูไฟล์ภาพไม่ได้มาดูไลฟ์สดนะมันก็แล้วแต่โชคลาภของแต่ละบุคคลก็ยังไม่รู้เลยว่าเลขอาจารย์เข้าอีกสูตรหนึ่งมันก็ไปเข้าล่างห้าสี่ นะแต่มันออกสี่ห้า นะเพราะนั้นใครเข้าอยู่ในห้อง กลุ่มเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์ก็จะได้ไม่พลาดก็จะได้เห็นแนวทางของอาจารย์เพราะว่ามันเข้านะก็ยังไม่รู้เลยว่าเลขตัวเองเข้าในส่วนสี่ห้าห้าสี่ นะครับอีกสูตรหนึ่งที่ลงนะครับเป็นผู้ดูแลกลุ่มในตรงนั้น นะครับส่วนเลข ฝันนะครับก็เป็นการไลฟ์นะครับในการพูดแล้วก็โชว์ทะเบียนรถนั่นแหละก็แล้วแต่คนเนาะใครตามแบบไหนก็ก็อาจารย์ก็บอกว่าไม่เคยฝันแม่นหรอก <laughs> ก็ไม่รู้นะมันไม่เคยฝันนะมันก็มานะจริงๆถ้าตามมันก็มาหลายงวดนะนะ นะหกเจ็ด มันก็เป็นเก้าเจ็ดกลับหัวมันอยู่ประมาณนั้นนะหกเก้ามันถ้าเป็นหกกลับนะเขาก็ซื้อหกก็คือเก้าก็เป็นเก้าเจ็ดสองมันก็ถูกสามตัวมันก็จะถูกอยู่ประมาณสองสองงวดแล้วนะทะเบียนรถนะครับมันก็ปนปนปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่นี่แหละ นะครับ แล้วก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศอ่าวันนี้ก็ข้อมูลทำไมไม่ไหลหรือว่ามันค้างอีกอ่ะ จะได้ไม่พูดนานนะครับขอขออีกสักสี่นาทีเนาะประมาณหกโมงเพราะว่าบางคนก็ยัง ยังไม่เลิกงานนะครับเลิกประมาณหกโมงเนาะประมาณหกโมง ประมาณหกโมงก็เลย มาก่อนนะครับมาก่อน ต่อไป นะตอนนี้คนกำลังทยอยมา ก็ ให้ดู ลอตเตอรี่นะให้แล้วก็จะให้ดูชุด ประหยัดนะครับชุดงบน้อยเอาเน้นๆเลยชุดสามตัวชุดสามตัวนี้หลักร้อยอาจารย์เอามาทั้งหมดนะครับเอามาสามตัว ก็จะใส่ตัวเด่นคนละตัวนะครับเพราะว่าลองดูนะครับ ใครพร้อมพิมพ์รัฐบาลครับพิมพ์รัฐบาลนะครับนะ รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเอาใหม่ครับไม่ทัน คุณสายลมถ้าไม่ทันลองแชร์ไปเฟซตัวเองเนาะนะมันสามารถกอดูได้นะครับเหมือนคลิปเหมือนวิดีโอ มันไม่เหมือนไฟล์ไฟล์ภาพที่อาจารย์ไลฟ์ในห้องมันสามารถขึ้นเร็วอันนี้อันมันกลับกลับหน้ากล้องเนี่ยมัน มันจะชอบค้างเท่านะมันจะชอบค้างเดี๋ยวท้ายๆลงเดี๋ยวอาจารย์จะ จะให้รัฐบาลเสร็จแล้วก็จะทำพร้อมกันเดี๋ยวจะเลื่อนเลื่อนดูให้พร้อมกันนะ นะครับดูรัฐบาลแล้วก็จะเลื่อนไฟล์ภาพให้ดูนะครับ เลื่อนไฟล์ภาพ มันจะได้ไม่ยักเข้ายักออกคือทำครั้งเดียวเลยเพราะว่า มันไล่ทางมือถือแล้วก็ iPad มันค่อนข้างใหญ่เพราะว่าทุกคนก็เห็นเสาเสาเสาไม้ห้องอัดของอาจารย์แล้วมันเดี๋ยวมือไปสะดุดเดี๋ยวมัน มันจะล่ม <laughs> นะขนาดมือแตะนิดหนึ่งนะเสียงเพลงมันก็ดังนะนะมันเสียงเพลงมันก็ดังเดี๋ยว พิมพ์รัฐบาลไทยนะครับนะจะได้เห็นกัน นะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับชุด เจ้ามือสะดุ้งนะครับงบน้อยก็เป็นตามนี้นะครับเผื่อมีบุญวาสนาเผื่อมีโชค เป็นด้วยกันนะครับพยายามทำบุญให้อยู่ตลอดนะครับเพื่อเสริมเพื่อส่งนะครับส่วนมากอาจารย์หวยรัฐบาลไทยของอาจารย์มันหลุดไม่เกินสองงวด นะมันก็ครบรอบของมันแล้วล่ะแต่ไม่ใช่ว่าหลุดมันก็ความฝันแล้วก็ส่วนเลขสูตรอื่นแต่คนไม่รู้ว่าเป็นของอาจารย์มันก็ถูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าอาจารย์อยู่ตรงไหนก็เข้าไปในห้อง ห้องหวยไทยนะครับพิมพ์ว่าเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์นั่นแหละก็คือเป็นห้องของอาจารย์ที่วางแนวทางก็มีแอดมินอาจารย์หลักๆหลายๆท่านที่เป็นเป็นแอดมินอยู่นะลงให้เฉพาะไม่ได้ลงพร่ำเพรื่อนะครับส่วนมากก็ลงแนวทางของของเขานะครับ ไม่ต้องไปตามหาคนโน้นคนนี้เขาจะสรรหามาให้เลยคุณจะสรรหาของไก่เจ้าพายุหรือของเชฟต้นหรือของใครอะไรมาอยู่ในห้องเดียวก็จบไม่ได้เอามาลงจนมันรกนะครับเราจะได้เทียบเคียงวิเคราะห์ก็คือส่วนมากก็เข้านะมันก็จะมีหลายๆอาจารย์ที่เข้าอยู่ตรงนั้น จะมีอาจารย์ปรีชาป๋าเสาหลายๆคนอย่างยายแลเมืองเดยก็อยู่อยู่ตรงนั้นหมดนะครับในในห้อง ของอาจารย์นะครับที่มันเป็นแอดมินนะครับหลายหลายหลายอาจารย์ นะครับ แต่บอกนิดหนึ่งนะครับ โปรไฟล์ต้องมีตัวตนนะครับจะไปลงรูปดอกไม้รูปหมูรูปหมารูปแมวอันนั้นเขาไม่รับนะแต่ที่สำคัญ เปิดเฟซต้องสองเดือนขึ้นไปนะบางคนก็พยายามจะหลอกเข้าไปเอาข้อมูลหรืออะไรแล้วก็ไม่รู้ใคร นะครับใช้ชื่อก็ไม่มีชื่อ เอามันนะใช้รูปภาพ อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ เฟซตั้งเมื่อวานอย่างนี้สองวันที่ผ่านมาอย่างนี้เขาก็จะไม่รับ ตั้งเฟซมาสองวันแต่ว่าอยู่มาแล้วเป็นสิบยี่สิบกลุ่มไหมเป็นไปได้ยังไงหรือบางคนอยู่เป็นร้อยกลุ่มอย่างเงี้ยถ้าอยู่สมาชิกหลายๆกลุ่มมันดูความเป็นไปได้มันไม่ใช่ นะครับนะนะรัฐบาลไทยนะครับทุกคนนะครับจะได้เห็นกัน เดี๋ยวขอเปิด อยากจะเปิดเลื่อนจากลอตเตอรี่แล้วก็มาดู อันนี้ที่ที่อาจารย์ให้ดูก่อนเพราะว่า มันเลขมันมีแนวโน้มว่าจะอั้นให้ทุกคนไปหานะครับเนี่ย ที่นี่แน่บอกไว้เลยตัวที่สองฝั่งซ้ายเนี่ย นะหรือใต้กันลงมาหรือฝั่งขวาเนี่ยนะครับมาหาซื้อยากก็อั้นเหมือนกัน นะต่อไปนะครับชุด เจ้ามือสะดุ้งน้อยหางจากเมื่อกี้ภาพรวมแล้ว อาจารย์ชอบเนาะเมื่อกี้สี่ ห้าหางเดี๋ยวก็จะเห็นว่าตัวไหน เห็นไหมชัดจำสำหรับคนงบน้อยก็เล่นไปตามนี้ หลักร้อยเขาอาจารย์อาจารย์เอามาทั้งหมดนะใครจะสลับเอาไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ อาจารย์มันได้หนึ่งได้สามได้ได้แปดก็คือหลักร้อยใครจะเอาแปดไปใส่แปดสามก็มันก็เป็นไปไม่ได้หรือจะเป็นไปได้เลขหาก็ ก็ไม่รู้นะนะครับมันก็เลยจัดดูว่า ความเป็นไปได้ มันดูดีดูสวยงามนะก็เลขในฝันในสามหาง นะครับเลขในฝันในสามหางนี้แหละนะครับ นะประมาณนี้ นะครับลอง ไปพิจารณานะครับน้อยๆนะใครงบน้อยเนาะ แต่อาจารย์ เป็นคนคำนวณเป็นคนทำ ก็ไม่ตัดในชุดทุกตัวแต่ก็จะมาเน้นชุดสามหาง เราก็ไม่รู้ออกตัวไหนบางทีมันเน้นตัวหนึ่งมันก็ไปออกอีกตัวหนึ่ง ก็มีนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนเนาะขนาดคนทำคนจับสลากจับลูกปิงปองเขาก็ยังไม่รู้ เพราะนั้นเราเป็นการกันบางคนก็ สมมติว่าให้สาม ตัวเขาจะซื้อเฉพาะสามตัวไม่กลับไม่ตัดก็ไปมั่นใจขนาดนั้นก็มีมันก็ไม่ถูกคือเราเอาแบบ กระจายนะครับก็ซื้อไปตามกำลังของเรานี่แหละขอให้มันถูก ขอให้มันคำนวณแล้วมันมีกำไรนะครับก็ ตัวละห้าบาทสิบบาทสองบาทอะไรก็แล้วแต่เนาะนะ สำหรับเนาะอาจารย์ก็ปักหมุดปักลิงก์ให้นะครับไปตามนั้นนะครับสำหรับใครยังมองหา ที่ซื้อเนาะ เข้าไปในตรงนี้ก็ทักบอกว่า อยากได้แนวทางตัวไหนของอาจารย์ก็บอกได้เลยบอกแอดมินว่าจะเป็นหวยหุ้นหวยอะไรต่างๆนะครับทักไป นะแอดมินเขาก็จะหาให้โดยไม่ใช่เฉพาะของอาจารย์อยากได้ของใครนะบอกได้เลยนะครับ